สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูกมลวรรณอีกครั้งนะคะ จากคลิปที่แล้วนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งคำถาม แล้วก็การตั้งสมมติฐาน ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในวิธีการทางวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะคะ รวมทั้งนักเรียนก็พอที่จะเห็นแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องหนึ่งๆด้วย ในคลิปนี้ครูก็มีตัวอย่างสถานการณ์ในชีวิตประจำวันค่ะ ให้นักเรียนได้ลองใช้ความรู้ทางเคมีร่วมกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหานี้แต่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ปาท่องโก๋ เชื่อว่านักเรียนหลายคนนะคะ น่าจะเคยรับประทานกันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามีปาท่องโก๋ร้านหนึ่งค่ะ ที่ขายอยู่ที่หน้าปากซอย มีความกรอบมาก แต่ก็มีกลิ่นฉุนของแอมโมเนียมากเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อสอบถามกับทางร้านนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลส่วนประกอบ แล้วก็วิธีทำปาท่องโก๋เนี่ยเจ้าของร้านเขาก็ให้ข้อมูลดังนี้ค่ะ ส่วนประกอบค่ะ ก็จะมีแป้งสาลี น้ำ น้ำตาลทราย เบกกิ้งโซดา ผงฟูค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมี แอมโมเนียมไบคาร์บอเนตนะคะ หรือเราจะเรียกว่าแอมโมเนียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็ได้ค่ะ แล้วก็มีเกลือนะคะ มียีสต์แห้งค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ในส่วนของวิธีทำนะคะ ในขั้นแรกก็จะทำการ ร่อนแป้งสาลี หนึ่งกิโลกรัมค่ะ พอร่อนเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะมาเตรียมส่วนผสมอื่นๆกันค่ะ โดยที่เราจะตวงน้ำมา แปดร้อย มิลลิลิตร จากนั้นก็ชั่งสารต่างๆดังนี้ค่ะ แอมโมเนียมไบคาร์บอเนต สามสิบ กรัม เกลือ ยี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย แปด กรัม ผงฟู สี่ กรัม เบกกิ้งโซดา หนึ่ง กรัม แล้วก็ยีสต์แห้ง ศูนย์จุดแปด กรัมนะคะ เราก็จะเทส่วนผสมทั้งหมดลงในน้ำนะคะ แล้วก็คนจนสารละลายทั้งหมดนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ชั่งน้ำมันถั่วเหลืองมา ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็คือนำมาเติมลงในสารละลายที่เตรียมไว้ แต่ว่าต้องคนให้น้ำมันกระจายตัวด้วยนะคะ จากนั้นค่ะก็ค่อยๆเติมส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ ลงบนแป้งสาลีที่เราได้ร่อนเตรียมไว้ แล้วก็ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นก็จะหมักส่วนผสมนี้ในภาชนะปิดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้านั่นเองค่ะ โดยที่เราจะหมักไว้อย่างน้อย สี่ ชั่วโมงนะคะ หลังจากหมักส่วนผสมได้แล้วเนี่ย ก็จะนำมาเทลงในถาดที่เราโรยแป้งสาลีทิ้งไว้แล้วนะคะ จากนั้นก็จะใช้ลูกกลิ้งเนี่ยกลิ้งบนแผ่นกลิ้งไปบนแป้ง จนได้แผ่นแป้งที่มีความหนาประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดแป้งเป็นชิ้นๆนะคะ ขนาดประมาณ หนึ่ง นิ้วคูณ สอง นิ้วค่ะ แล้วก็จะใช้น้ำนะคะ แตะตรงกึ่งกลางของแป้งนะคะ แล้วก็นำชิ้นแป้งสองชิ้นมาประกบกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทอดแป้งในกระทะค่ะ โดยที่ใช้น้ำมันถั่วเหลืองที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ โดยที่เราจะทอดเป็นเวลา สอง นาทีค่ะ เราก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันในตะแกรงค่ะ จากสถานการณ์ดังกล่าวค่ะ ครูอยากจะให้นักเรียนระบุว่าปัญหาของสถานการณ์นี้คืออะไร จากนั้นก็ตั้งคำถามที่สอดคล้องกับปัญหา และก็นำไปสู่แนวทางการแก้ปัญหาได้ หลังจากตั้งคำถามแล้วก็ตั้งสมมติฐานนะคะ รวมทั้งครูเนี่ยจะให้นักเรียนระบุตัวแปรต่างๆนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ออกแบบวิธีการเพื่อตรวจสอบสมมติฐานค่ะ และจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ถ้านักเรียนลองลงมือทำตามวิธีการที่นักเรียนได้ออกแบบไว้นะคะ ซึ่งจะทำให้นักเรียนสามารถที่จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ แล้วก็สรุปผลได้ว่า สิ่งที่นักเรียนได้คิดหรือว่าออกแบบในการแก้ปัญหาไว้นั้นเนี่ย สามารถแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่นะคะ เผื่อว่านักเรียนจะได้สูตรปาท่องโก๋ที่เป็นของตัวเองเลยนะคะ ตรงนี้แน่นอนค่ะว่าต้องใช้เวลา นักเรียนหยุดคลิปไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยมาอภิปรายร่วมกันอีกครั้งค่ะเอาละค่ะ หวังว่านักเรียนคงได้ไปคิดหาแนวทางในการแก้ปัญหาในเรื่องนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองมาดูเปรียบเทียบกับแนวทางการแก้ปัญหาที่ครูจะยกตัวอย่างดูสิคะว่าจะเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะ เริ่มต้นค่ะ เราต้องมาระบุปัญหากันก่อนนะคะ ปัญหาของเรื่องนี้นักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ อ่า ใช่ค่ะ ปัญหาก็คือปาท่องโก๋มีกลิ่นฉุนของแอมโมเนีย ตรงกับที่นักเรียนได้ระบุปัญหามาไหมคะ ซึ่งนักเรียนอาจต้องมีความรู้เดิมเกี่ยวกับกลิ่นของแอมโมเนียก่อน จึงจะสามารถระบุปัญหานี้ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ครูก็จะตั้งคำถามให้สอดคล้องกับปัญหา แล้วก็จะตั้งคำถามที่จะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหานั้นได้ด้วย นั่นก็คือทำอย่างไรให้ปาท่องโก๋ไม่มีกลิ่นฉุนของแอมโมเนีย แต่ว่าตัวครูเองอะค่ะคำนึงถึงเรื่องความกรอบของปาท่องโก๋ด้วย เนื่องจากว่าถึงกลิ่นจะหายไป แต่ว่าถ้าปาท่องโก๋ไม่กรอบนะคะ ก็ไม่น่ารับประทานอยู่ดี เพราะฉะนั้นครูจะเพิ่มเงื่อนไขเรื่องของความกรอบเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นคำถามของครูก็คือทำอย่างไรให้ปาท่องโก๋ไม่มีกลิ่นฉุนของแอมโมเนียและยังคงความกรอบนะคะ แต่ถ้าดูจากคำถามแล้วเนี่ยครูก็จะยังตั้งสมมติฐานไม่ได้นะคะ เพราะว่าคำถามของครูเนี่ยยังกว้างอยู่ ดังนั้นครูก็อาจจะต้องตั้งคำถามย่อยลงไปอีกว่าจะทำอย่างไรใช่ไหมคะ แล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าจะต้องทำอย่างไร แน่นอนค่ะ ก็ต้องหาข้อมูลให้เพียงพอก่อนค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าจะต้องไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องดูสาเหตุของกลิ่นก่อนใช่ไหมคะ กลิ่นมาจากอะไรนะคะ อ่า ใช่ค่ะ กลิ่นมาจากแอมโมเนียใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือมีสูตรโมเลกุลเป็น เอ็น เอช สาม ใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาคาดการณ์ดูค่ะว่าส่วนประกอบไหนในปาท่องโก๋ที่น่าจะให้แอมโมเนียออกมา จะรู้ได้อย่างไรคะ เบื้องต้นเราก็ต้องลองมาพิจารณากันที่สูตรเคมีของส่วนประกอบต่างๆก่อนนะคะ โดยที่เรามาดูที่แป้งสาลีกันก่อนค่ะ แป้งเป็นโพลิเมอร์ใช่ไหมคะ ซึ่งองค์ประกอบหลักก็คือกลูโคสมาเชื่อมต่อกัน ดังนั้นธาตุองค์ประกอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรคะ คาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจนค่ะ ต่อมาค่ะ น้ำตาลทราย สูตรโมเลกุลก็คืออะไรคะ ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ต่อมาผงฟูค่ะ ผงฟูเนี่ยค่ะจะเป็นสารผสมนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยองค์ประกอบหลักก็คือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนั่นเองค่ะ และอีกส่วนผสมหนึ่งของผงฟูก็คือจะมีสมบัติเป็นกรดค่ะ เช่นโพแทสเซียมไบทาเทต สูตรเคมีก็ตามที่แสดงเลยนะคะ ต่อมาค่ะเบกกิ้งโซดา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเบกกิ้งโซดาค่ะก็เป็นสารองค์ประกอบหลักของผงฟูนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเกลือแน่นอน อันนี้นักเรียนรู้จักสูตรเคมีกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ก็คือ เอ็น เอ ซี แอล ต่อมาค่ะก็คือแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตซึ่งสูตรเคมีก็คือ เอ็น เอช สี่ เอช ซี โอ สาม นะคะ แล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ซึ่งนักเรียนทราบแล้วว่าน้ำมันเนี่ยเป็นไตรกลีเซอไรด์ถูกไหมคะ ซึ่งได้มาจากกลีเซอรอลแล้วก็กรดไขมัน ซึ่งองค์ประกอบหลักก็จะเป็นคาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจนค่ะ จากข้อมูลนะคะ นักเรียนคิดว่าแอมโมเนียน่าจะได้มาจากส่วนประกอบไหนคะ อ่าใช่ค่ะ น่าจะได้มาจากแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตนะใช่ไหมคะ สังเกตจากอะไรคะ อ่าก็คือสังเกตมาจากสูตรเคมีใช่ไหมคะ ว่าน่าจะมีองค์ประกอบที่ให้แก๊สแอมโมเนียได้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การพิจารณาสูตรเคมีเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราคาดการณ์ได้ผิดพลาดได้ อ่าเราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เพื่อความแน่ใจเนาะ โดยข้อมูลที่จะหาเพิ่มเติมอะค่ะ นักเรียนจะหาข้อมูลอะไรคะ ข้อมูลที่ควรหาก็คือปฏิกิริยาเคมีของส่วนประกอบที่สามารถให้แก๊สได้นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อมูลก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ปฏิกิริยาแรกนะคะ การสลายตัวของแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตเมื่อได้รับความร้อน ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้จะเป็นแก๊สแอมโมเนีย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ไอน้ำใช่ไหมคะ ปฏิกิริยาที่สองค่ะ การสลายตัวของโซเดียมไบคาร์บอเนตเมื่อได้รับความร้อน ซึ่งจะได้โซเดียมคาร์บอเนต แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ไอน้ำนะคะ ปฏิกิริยาที่สามค่ะ การหมักแป้งด้วยยีสต์นะคะ ซึ่งแป้งเนี่ยเมื่อถูกหมักด้วยยีสต์ก็จะทำให้ได้กลูโคสออกมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นยีสต์ก็จะหมักกลูโคสทำให้ได้เอทานอลซึ่งเป็นแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วยค่ะ ปฏิกิริยาสุดท้ายนะคะก็คือปฏิกิริยากรดเบสในผงฟูค่ะ ซึ่งในผงฟูนะคะก็จะมีโซเดียมไบคาร์บอเนตซึ่งมีสมบัติเป็นเบสนะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียมไบทาเทตซึ่งมีสมบัติเป็นกรดนะคะ เมื่อทำปฏิกิริยาเคมีกันแล้วเนี่ยก็จะได้โพแทสเซียมโซเดียมทาเทตแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ซึ่งจากข้อมูลนะคะ นักเรียนก็จะเห็นแล้วว่ามีเพียงแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตใช่ไหมคะที่ให้แก๊สแอมโมเนียออกมา ดังนั้นกลิ่นฉุนของแอมโมเนียก็เกิดจากองค์ประกอบนี้แน่นอนค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องพิจารณาร่วมด้วย นอกจากการกำจัดกลิ่นฉุนของแอมโมเนียก็คือเรื่องของความกรอบนะคะ เพราะว่าเรายังต้องการให้ปาท่องโก๋ของเรากรอบอยู่ไหมคะ เราก็ต้องมาหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความกรอบ ซึ่งข้อมูลก็เป็นดังนี้ค่ะ ขณะทอดปาท่องโก๋นะคะ จะมีแก๊สเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาต่างๆ ที่เราได้หาข้อมูลไป และเมื่อแก๊สที่เกิดขึ้นได้รับความร้อนนะคะ ก็จะขยายตัว แล้วก็แทรกอยู่ในเนื้อแป้ง ทำให้เนื้อแป้งเนี่ยพองขึ้นนะคะ แล้วก็แก๊สที่อยู่บริเวณผิวก็จะหลุดออกจากเนื้อแป้ง พร้อมกับพาความชื้นที่อยู่ในเนื้อแป้งเนี่ยออกไปด้วย ดังนั้นจึงทำให้แป้งเนี่ยค่ะมีผิวที่แข็งแล้วก็กรอบขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแก๊สต่างๆที่เกิดขึ้นขณะทอดปาท่องโก๋นะคะ มีส่วนสำคัญมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ปาท่องโก๋เนี่ยกรอบใช่ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนพิจารณาข้อมูลจากปฏิกิริยาก็จะเห็นว่าแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตให้จำนวนมวลรวมของแก๊สมากกว่าสารอื่นนะ ดังนั้นแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตก็น่าจะมีส่วนช่วยทำให้ปาท่องโก๋เนี่ยกรอบได้มากกว่าองค์ประกอบอื่นๆ จากข้อมูลดังกล่าวค่ะ ก็พอที่จะเห็นแนวทางในการตั้งคำถามแล้วก็สมมติฐานย่อย ที่จะนำไปสู่การออกแบบการทดลองเพื่อทดสอบสมมติฐานได้แล้วนะคะ นักเรียนลองตั้งคำถามไปพร้อมกับครูอีกทีก็ได้นะคะ จากการพิจารณาดูเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าในเมื่อแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตเป็นสาเหตุของกลิ่นฉุนแอมโมเนีย ดังนั้นถ้าเราลดปริมาณของแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตลง ก็น่าที่จะแก้ปัญหาได้ใช่ไหมคะ ซึ่งเราอาจตั้งคำถามได้ดังนี้ค่ะ ปริมาณแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตเท่าใด ปาท่องโก๋จึงจะไม่มีกลิ่นและยังคงความกรอบ จากนั้นเราก็จะตั้งสมมติฐานสำหรับคำถามนี้ค่ะ ซึ่งนักเรียนตั้งช่วยครูตั้งสมมติฐานหน่อยได้ไหมคะว่าควรเป็นอย่างไร แบบนี้ได้ไหมคะ การลดปริมาณแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตทำให้ปาท่องโก๋ไม่มีกลิ่นและยังคงความกรอบ สอดคล้องกับคำถามไหมคะ อ่า สอดคล้องนะคะ เป็นเรื่องของปริมาณแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตกับกลิ่นแล้วก็ความกรอบของปาท่องโก๋ถูกไหมคะ และสมมติฐานนี้สามารถใช้เป็นแนวทางในการออกแบบวิธีตรวจสอบสมมติฐานได้ไหมคะ อ่า ได้นะคะ ทีนี้ถ้าลองมาพิจารณาอีกกรณีหนึ่งนะ เราไม่ใช้แอมโมเนียมไบคาร์บอเนตเลยได้ไหม อ่า ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ปัญหาเรื่องกลิ่นฉุนแอมโมเนียก็จะหมดไป แต่ว่าเราก็ยังต้องคำนึงถึงเรื่องของความกรอบถูกไหมคะ และความกรอบก็เกี่ยวข้องกับแก๊สที่เกิดขึ้นในขณะทอดปาท่องโก๋ ดังนั้นถ้าไม่ใช้แอมโมเนียมไบคาร์บอเนต เราต้องหาสารอื่นมาใช้แทนถูกไหมคะ แล้วเราจะใช้สารอะไรแทนดีคะ ถ้าพิจารณาจากข้อมูลปฏิกิริยาเคมี ก็จะมีปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องในตอนทอดปาท่องโก๋ก็คือ ปฏิกิริยาการสลายตัวของแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตกับโซเดียมไบคาร์บอเนตถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้แอมโมเนียมไบคาร์บอเนต ดังนั้นตัวที่ใช้แทนก็น่าจะใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตได้ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะตั้งคำถามได้ว่า ถ้าใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตแทนแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตต้องใช้ปริมาณเท่าใด และสมมติฐานสำหรับคำถามนี้ก็คือ การใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตปริมาณที่ทำให้เกิดแก๊สเท่ากับเมื่อใช้แอมโมเนียมไบคาร์บอเนตจะทำให้ปาท่องโก๋ไม่มีกลิ่นและยังคงความกรอบ จากคลิปนะคะก็จะเห็นว่าในการแก้ปัญหาจะเริ่มต้นจากการระบุปัญหานะคะ จากนั้นก็จะมีการตั้งคำถามที่นำไปสู่การแก้ปัญหา โดยบางคำถามเนี่ยอาจแบ่งเป็นคำถามย่อยได้อีก เพื่อให้มีความชัดเจนว่าจะศึกษาอะไรและจะวัดอะไร เพื่อนำไปสู่การตั้งสมมติฐานสำหรับการแก้ปัญหาต่อไปค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คำถามแล้วก็สมมติฐานย่อยกันแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมากำหนดตัวแปรแล้วก็ออกแบบวิธีตรวจสอบสมมติฐานกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ